ค่ะ สิพาคุณผู้ชมนะคะ กันไปเริ่มกันที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ทางจังหวัดศรีสะเกษค่ะ ได้มีการต่อยอดอาชีพจากผลผลิตโคกหนองนาแก่ครัวเรือน พื้นที่แบบต้นแบบค่ะ ที่ศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบนะคะ นายทองเลื่อน อินทาค่ะ หมู่ที่ 12 ตำบลเปาะ อำเภอบึงบูรพ์ จังหวัดศรีสะเกษ นางสาวชนมณัฐ รอดบุญธรรมค่ะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ เป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมช่องทางการตลาด และยกระดับการผลิตสินค้าเกษตรสู่มาตรฐานกิจกรรม พัฒนาศักยภาพครัวเรือน พื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตโคกหนองนาโมเดล สู่การพึ่งพาเจ้าของค่ะ โดยมีนายนิวัฒน์ น้อยผางค่ะ อดีตรองอธิการบดีกรมการพัฒนาชุมชน และวิทยากรครูพาเฮ็ดนะคะ เครือข่ายโคกหนองนา เป็นวิทยากรให้ความรู้ การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน การต่อยอดนะคะ อาชีพเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ สร้างทักษะการแปรรูปผลิตภัณฑ์ และพัฒนาผลผลิตจากแปลงโคกหนองนาโมเดล แก่ครัวเรือนเป้าหมายจำนวน 506 คน ทางนางรุ่งนภา นิยุตรานนท์ค่ะ ผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมการพัฒนาชุมชน เพิ่นได้มีบอกว่าจังหวัดศรีสะเกษค่ะ มีครัวเรือนพื้นที่ต้นแบบ เข้าร่วมโครงการในระดับพื้นฐานจำนวน 1,226 ครัวเรือน โดยแบ่งเป็นพื้นที่ขนาด 1 ไร่จำนวน 484 ครัวเรือน พื้นที่ขนาด 3 ไร่จำนวน 742 ครัวเรือน เพื่อให้เกิดความต่อเนื่องในการดำเนินงานนะคะ โครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบโคกหนองนาโมเดล มีการพัฒนาองค์ความรู้ให้รอบด้าน ส่งเสริมให้มีการแปรรูปผลผลิตต่างๆ ที่ได้จากโคกหนองนา ยกระดับเศรษฐกิจฐานรากของชุมชน อีกทั้งนี้ค่ะยังเป็นการเตรียมความพร้อมให้ชุมชน มีความสามารถในการเพิ่งเจ้าของนะคะ ในเรื่องของน้ำอาหาร และสร้างภูมิคุ้มกันชุมชนต่อสภาพปัจจุบัน ที่โลกในช่วงนี้กำลังเผชิญกับวิกฤตความเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ และภัยพิบัติธรรมชาติอย่างรุนแรง วิกฤตทางด้านโรคระบาด วิกฤตทางด้านความอดอยาก และวิกฤตความขัดแย้งของสงครามเศรษฐกิจ หรือสงครามรูปแบบต่างๆ ในอนาคตค่ะ